ไข้หวัดกับไข้หวัดใหญ่ต่างกันอย่างไรนะ ไข้หวัดใหญ่และไข้หวัดมีลักษณะอาการคล้ายคลึงกัน แต่มีความแตกต่างของวิธีการรักษา ความรุนแรงของรอยโรค ซึ่งสามารถสังเกตได้ คือ เมื่อเป็นไข้หวัดใหญ่จะมีอาการไข้สูง ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อและอ่อนเพลียตามตัวมาก มีอาการเจ็บคอ คัดจมูก น้ำมูกไหลระยะแรกเริ่ม พบภาวะแทรกซ้อน เมื่อเป็นไข้หวัดอาจมีไข้ต่ำๆ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อและอ่อนเพลียตามตัวบ้างเล็กน้อย มีอาการเจ็บคอ คัดจมูก น้ำมูกไหลระยะหลัง ไม่พบภาวะแทรกซ้อนรุนแรง เมื่อสงสัยว่าป่วย ควรทำอย่างไรดีนะ 1. พบแพทย์ 2. สวมหน้ากากอนามัย 3. ใช้ผ้าปิดปากและจมูกทุกครั้งเมื่อไอหรือจาม 4. ดื่มน้ำอุ่นๆ 5. ทานยาลดไข้ เสริมภูมิคุ้มกัน สร้างเกราะคุ้มกันโรค ช่วยลดความรุนแรงเมื่อเจ็บป่วย ด้วยการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่